เตะแบบนี้นะ สะบัดขาหนูฝึกสะบัดขาเยอะๆ อะไรครับ เตะคัสซีนะพยายามสะบัดขาเยอะๆนะครับหนูต้องสะบัดขาเยอะมาแต้มมาการจับสะบัดขานะพร้อมมันใกล้หนูไกลเลยพร้อม ครับเออเออสะบัดแรงๆเลยคิด ออกเสียงด้วยเตะให้โดนโดนไหมอ่าเตะให้โดน ถูกเตะให้โดน เสียงด้วยดังๆแรงๆแรงอีกแรงอีกถูกอ่านั่นแหละถูกต่อไปเตะไปเรื่อย ดีถูกต้องใกล้ทำไงใกล้ทำไงใกล้ทำไงทำยังไงผลักออกเตะ โอ้โห น้องไม่ได้ผลักแรงขนาดนั้น ใกล้ทำไงใกล้ทำไงใกล้ทำไงแล้วทำไงต่อเตะเลยอ่ะเตะเลยต่อ ต่อใกล้ทำไง อ่ะเตะเลยคิดมือแตะเตะเลยต่อครับใกล้ทำไงใกล้แล้วกระแทกเตะ เป็นน้องผลักแรงขนาดนั้นเหรอ เก่งตัวเลยสิต่อเตะต่อมีตัวไปเลย ไปเร็วต่อคิดเตะต่อแรงๆหนูเน้นสะบัดขาแรงๆคิดลีน โดนแล้วใกล้เตะยก เออออกเสียง เนี่ยนะถ้าใกล้หนูเตะไม่ได้หนูเสียแต้มแบบนี้แหละตอนเขาบวกเนี่ย มาถูกต้องดูระยะขาดีๆบุกมา ผลักมา เตะมาเตะไล่มาเตะมา ออกแรงสะบัดขาแรง เตะคิดต่อเสียงไปไหน ออกเสียงไปสิ ผมไม่มีเสียงเลยต่อแรงแรง เอาแรงอีกใกล้แล้วทำไง เตะ เออต่อมาต่อเร็ว ต่อเร็ว ผลักต่อใกล้ทำไงยก เตะดูระยะขาดีเตะต่อ ต่อ ต่อ เตะแรงคิดสะบัดขาแรงๆหนูสะบัดขาแรงๆเร็วเลยต่อเร็ว เดี๋ยวต่ออีกอีกยก เดี๋ยวยี่สิบวิ ยี่สิบวิแล้วแก้มตามไล่ไล่ไล่เตะไล่เตะไล่เตะ ผลักผลักพอเข้าไปใกล้ผลักเตะ ยกเลยยกเลยยกเลย ยกเลยคิดไม่เตะเร็วต่อ ต่อ ต่อ มา เดี๋ยวคิดพยายามสะบัดขาเยอะๆมันไม่ใช่หนูยกขาเลยนะถ้าแบบเป็นแต้มหนูพยายามสะบัดขาเข้ากอดเขานะครับอย่างเงี้ย